ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูการเดินระบบน้ำเหมือนกันนะครับสำหรับ ระบบมินิสปริงเกอร์นะครับที่ใช้ในแปลงนะครับประมาณพื้นที่เนี่ยประมาณไร่กว่าๆประมาณนี้นะครับก็จะใช้เป็นระบบมินิสปริงเกอร์นะครับตามที่เห็นข้างหลังเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเรา มีการวางระบบน้ำและมีแนวความคิดในการทำยังไงนะฮะ นี่นะครับสำหรับแปลงตรงนี้นะครับ ทางฝั่งนี้นะครับกับแปลงฝั่งนี้นะครับเราก็จะวางเป็นระบบมินิสปริงเกอร์นะครับเราก็จะพามาเดินดู ในส่วนของ ขั้นตอนตั้งแต่แรกเลยนะครับในการทำนะฮะ เราก็จะเห็นว่ามีเสาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับในโซนเนี้ยผมก็จะวางไว้เป็นเจ็ดแถวนะครับเดี๋ยวจะยิงยาวไปทางนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีท่อเมนอาจจะวิ่งมานะครับตรงนี้ถนนเป็นวิ่งผ่านเราก็ต้องฝังดินไว้นะครับ อันนี้เราขุดลึกไหม
ลึกอยู่ครับ
ลึกอยู่เนาะเพราะตรงนี้มันเป็นถนนวิ่งผ่าน
ทาง รถผ่านบ่อยๆครับ ต้องขุดลึกหน่อยเพราะกันไว้เดี๋ยวท่อมันจะแตก
เออ แล้วท่อที่ใช้ก็ต้องหนาเนาะ
ต้องหนาครับ
เออเป็นเป็นท่อใหม่ด้วยนะครับเราใช้ท่อใหม่ก็
ท่อใหม่
สิบสองจุดห้า เอ้ย สิบสามจุดห้า ราคานะครับจริงๆแล้วมันก็มี สิบเปอร์เซ็นต์ แตกได้นะครับ แต่ถ้าจะให้ดีน่าแนะนำเป็นท่อ เอช ดี พี อี นะครับก็จะดีกว่าแต่ถ้าอ่าไม่ได้วิ่งผ่านบ่อยก็เป็นท่อ พี อี พี วี ซี ก็ได้นะครับก็ลองดูถ้าแตกก็ค่อยขุดขึ้นมานะครับเราก็เดินมาประมาณนี้นะครับ มาถึงจุดนี้นะครับแล้วจุดนี้ก็จะวิ่งไปหาปั๊มน้ำนะครับซึ่งเรากำลังแบ่งโซนไว้เดี๋ยวตอนอ่าตอนจบเราจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้ให้เห็นตอนช่วงแรกก่อนนะครับแล้วก็จะวิ่งไปอีกโซนที่โซนโซนหนึ่งเหมือนกันเนี่ย มันก็จะมาหักมุมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะไปตามร่องนี้นะครับเพื่อออกไปทาง ขวามือนะครับแปลงนี้ออกไปทางซ้ายมือนะครับอันนี้คือหนึ่งโซนนะครับพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดคือหนึ่งโซน สำหรับตัวแรกเลยนะครับต้องใช้เป็นข้องอนะครับข้องอในการตั้งเสาขึ้นนะฮะ ตัวต่อไปก็จะเป็นสามทาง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 นะครับ ไหนมอสโชว์หน่อยดิตัวงอเป็นยังไงเมื่อกี้ ตัวนี้นะครับก็คือตัวสุดท้ายเนาะเอาลองใส่ไว้เลย ท่อนไหนบ้าง ท่อนนี้เนาะ
นี่ว่าตัดวัดไปยัง วัดไปแล้วเนี่ย วัดไหน วัดแล้วไม่เท่ากันหมดเลย
อ๋ออ่ะ เอาลองลองลงหลุมไว้แล้วสามทางมาใส่ตัวหนึ่ง ให้เห็นภาพหน่อยเออ ต้นแรกเราก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะ นี่นะครับ อ่าจุดจุดน้ำที่จะออกไปก็จะเป็นข้องอนะครับ จุดต่อไปก็จะใช้เป็นสามทาง สังเกตเห็นถ้าท่อมันเก่านี่ก็แปลว่าเอาเก่าของเก่ามาใช้นะครับไม่ใช่ของใหม่ เราก็ใช้อย่างที่เห็นนะครับ เป็นสามทาง แบบบางนะครับ ต่อขึ้นมาหาท่อแล้วก็ใส่ข้อรถ แล้วก็ใช้เป็นเกลียวในงอเกลียวในนะครับ เพื่อจะวิ่งเข้าไปในร่องนะครับ ผลที่ได้นะครับก็จะออกมาประมาณนี้นะฮะ หลักการของตัวนี้นะครับ แนวแนวความคิดนะครับ ก็คือผมอยากจะเอาเป็นแบบหัวละต้นไปเลยนะครับ เพราะมันเป็นพืชพืชขนาดใหญ่นะฮะ ก็คือเอาไว้ใต้ทรงโคนต้นเลยนะครับ แล้วก็หลีวาล์วเอา เหมือนอย่างนี้นะครับ ก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งต้นต่อหนึ่งหัวไปเลยนะฮะ ใช้เป็นท่อ พี อี ขนาด ยี่สิบ มิลเดินขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้เป็นสามทาง ต่อขึ้นมานะครับ ใต้ท่อ พี อี แล้วก็ต่อ พี วี ซี ขึ้นมาเป็นหัวมินิสปริงเกอร์ แบบนี้นะครับ โดยช่วงแรกๆนะฮะก็จะหลีวาล์วไว้นะครับ หลีวาล์วที่ ตรง main ย่อยนั้นนะครับ เพื่อที่จะ ให้วงน้ำมันแคบนะครับ แล้วก็ลงแค่ตรงโคนต้นให้เปียกแค่เฉพาะนี้นะครับ เมื่อมันโตขึ้นผมค่อยขยายวาล์วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ค่อยเปิดวาล์วให้มันขยายวงกว้างขึ้น สำหรับใต้ โครงสแลนนะครับ เราก็จะใช้ระบบน้ำเป็นลักษณะของมินิสปริงเกอร์ห้อยหัวนะครับ ตามรูปนี้นะฮะ หวังว่าคงจะเห็นชัดนะครับ ก็คือจะวางระยะประมาณ สองเมตร สองเมตรนะครับ ก็จะมีมินิสปริงเกอร์นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ห้อยหัวอยู่นะครับ มีตุ้มน้ำนะครับ แล้วก็มี วาล์ว วาล์วกันย้อนนะครับ วาล์ววาล์วน้ำแรงดันนะครับ ไว้ไม่ให้น้ำมันย้อยลงมานะ นอกจากมีแรงดันถึงจะไหลอะไรประมาณนี้ นี่นะครับ เราก็จะติดเป็นจุดๆๆๆไว้ เนื่องจากสแลนมันอาจจะสีดำนะครับ มองอาจจะมองไม่ชัดแต่มันจะมีนะฮะ มินิสปริงเกอร์ห้อยหัวไว้เป็นจุดๆนะครับ เนี่ยครับ ให้สังเกตดู ตอนนี้ก็ นะครับ เราก็เปิดทดลองให้ดูนะครับ ว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับ สำหรับ นะฮะ โซนที่อยู่ใกล้ถนนนะครับ เราก็สามารถหลีวาล์วได้นะครับ หลีวาล์วตรงเนี้ย ผมไม่ต้องการให้มันหมุนไกลมากนะครับ ผมก็ ลดแค่ประมาณวงนี้นะครับ อย่างที่เห็นดินนะครับ ที่เปียกๆนี่นะครับ แค่ระยะประมาณสัก เมตรหนึ่งประมาณนี้นะครับ ที่เราทำ ก็คือจะเห็นเป็นวงน้ำอย่างนี้นะครับ ส่วนที่อยู่ข้างในนู้นนะครับ ก็เต็มเต็มที่ไปเลยนะฮะ ก็คือลดให้ดินมันชุ่มไปด้วยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถลดแค่ วงมันก็ได้ แต่ถ้าจะให้สวยประมาณนี้นะครับ ก็เปิดเต็มพื้นที่ไปเลย นี่นะฮะ ผมก็ วางประมาณ ระยะสี่เมตรนะครับสี่เมตรเพราะเราเนี่ยปลูกไม่ได้เทียบไม่ไม่ได้แบบหวังเอาแบบให้ครอบคลุมพื้นที่นะครับแค่เอาต้นต่อต้นไปเลยนะฮะแล้วก็ใช้วิธีหรี่วาล์วเมนเอาหรี่วาล์วเมนย่อยตรงนี้นะครับ ให้มันลงแค่ตรงต้นแต่ที่เปิดให้เต็มที่ให้ดูเนี่ยให้เห็นว่าระยะรัศมีมันมันกว้างอยู่นะครับ วางสี่เมตรเนี่ยมันก็ทาบกันได้อยู่ สมมุติเราอยากให้มันเล็กลงกว่านี้นะครับ ก็หรี่วาล์วเดี๋ยวเดี๋ยวหรี่วาล์วให้ดูนะครับตรงนี้ หรี่วาล์วลงนิดหนึ่ง กำลังลงแล้วแคบลงแล้วนะ เนี่ยเนี่ยเอาเอาสักประมาณ ประมาณอย่างนี้ก็ได้นะฮะนี่ อย่างนี้ก็ ก็ลดเฉพาะพุ่มมันนะครับ แต่ข้อเสียของการหรี่วาล์วเนี่ย นะฮะข้อเสียก็คือหัวสุดท้ายเนี่ย บางทีน้ำอาจจะไหลไปไม่ถึงนะครับหรืออาจจะ หมุนเบากว่าข้างหน้านะครับ นี่ข้อเสียของการหรี่วาล์ว หัวตัวนี้นะครับเป็นหัวมินิสปริงเกอร์ใช้น้ำประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ มันจะเปียกช้านะฮะข้อดีคือใช้น้ำน้อย นะครับใช้น้ำน้อยท่อเมนไม่ต้องใหญ่มากใช้เป็นแค่ อ่า สิบหกมิลยี่สิบมิลอะไรเงี้ย ท่อเมนย่อยนะครับท่อย่อยนะก็ใช้ได้แล้วส่วนท่อเมนก็สองนิ้วนะครับก็ใช้ได้แล้วที่เห็นตรงนี้ แต่ข้อเสียมันก็คือน้ำมันน้อย ความหมายคือมันนานกว่ามันจะเปียกนะครับ มันนานกว่าดินจะชุ่ม ก็พูดง่ายๆก็คือใช้เวลาในการลดเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับมันอาจจะไม่สะใจสำหรับคนบางคนนะครับที่บอกว่าโอ้ยอยากได้น้ำแรงๆไปเลยตอนนี้มันไม่สะใจนะมันเปียกช้า ก็แล้วแต่ดุลพินิจแต่ละคนนะครับแล้วแต่บริบทการทำงานส่วนของผมเนี่ยมีเวลาในการเปิดนะครับผมก็ ต่อแบบ ยาวๆเลยประมาณนี้นะครับก็เปิดนานๆเปิดไปแบบน้อยๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่าให้น้ำน้อยๆแต่ให้นานๆนะฮะ ไอ้มอสแล้วบนบนเนี่ยมอส บนเนี่ยใช้ได้ยังเนี่ย เอาลองลองมาเปิดให้พี่ดูหน่อยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่มอสเปิดให้ดูนะครับ ข้างบนก็จะเป็นหัวสปริงเกอร์แบบกลับหัวนะครับ โอ้โหเสียงอย่างกับรถสิบล้อ เสียงลมมันออก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถอยก่อนเดี๋ยวเปียกหมด นะครับเราถอยมาอยู่ เริ่มมาแล้วนะครับ โอ้เป็นน้ำฝนเลยว่ะใครจะเล่นน้ำฝน ไอ้บ้าไปอาบน้ำดิว่าโอ้โห ทั่วเลย นี่นะครับ เป็นละอองฝนเลย คือต้นไม้ที่อยู่ในโรงเรือนนี้ก็จะเปียกทั่วหมดเลย ขอบนอกก็หมุนนะครับขอบนอกก็มีแต่ว่าผมยังทำไม่เสร็จอีกเส้นหนึ่ง แต่ให้ดูตรงนี้ว่าหวังว่าทุกคนคงจะเห็นละอองน้ำฝนนะครับ ที่กระจายลงมาเห็นไหมวะ เห็นอยู่เนาะ
ก่อน
แม่เหมือนฝนตกเลยว่ะสวยเลย ฝีมือพี่มอสนะครับกับทีมงาน เดี๋ยวให้ดูลักษณะหัวที่มันกระจาย ก็จะประมาณนี้นะฮะ ดูนานไม่ได้ครับเปียกกล้อง มันจะเป็นหัวมินิสปริงเกอร์นะครับตัว G หัวตัว G สีดำนะครับกินน้ำประมาณจ่ายน้ำประมาณร้อยถึงร้อยห้าสิบลิตรต่อชั่วโมงนะครับ คือใช้ปั๊มตัวเดียวที่เห็นทั้งหมดนะครับเปิดโซนนี้ทั้งหมดเลย เราก็ใช้วิธีการคุมโซนโซนนี้ของผมตั้งเป็นโซนสองนะครับ โซนนี้คือโซนสองโซนหนึ่งก็คือจากโรงเรือนวิ่งเข้าไปนู่นสองร้อยเมตรเนี่ยผมตั้งเป็นโซนหนึ่งตรงนี้โซนสองโซนสามโซนสี่นะครับ โซนห้าก็จะลงทุ่งนาเป็นน้ำหยด โซนหก เจ็ด แปดก็จะอยู่ทางนี้นะครับที่ที่วางแผนเอาไว้วันนี้ก็เราก็เพิ่งเริ่มนะครับ ถ้าใครดูตามคลิปแรกนะครับก็เราเพิ่งเริ่มทำระบบน้ำนะครับก็เพิ่งได้สองโซนแต่ว่าระบบตรงนู้นเราก็ทำไว้รอแปดโซนนะครับ หัวที่ผมชอบส่วนมากจะเป็นหัวมินิสปริงเกอร์ตัวเล็กนะครับสังเกตละอองน้ำ นี่นะครับมันเปียกช้าอยู่หรอกแต่ว่ามันให้ความชุ่มชื้นนะครับ เปียกช้านะไม่ไม่เปียกเร็วนะต้องบอกไว้ก่อนตัวนี้ ให้ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็เปียกนะครับ สักครึ่งชั่วโมงนี้รับรองสบายเลยเปียก ครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ โซนสองของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูโซนสามโซนสี่ต่อในคลิปหน้านะครับสำหรับโซนสองก็เรียบร้อยแล้วด้วยทีมงานข้างหลังนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับ